I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, I won't lie
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลโดยแฟนๆก็คงจะรู้แล้วนะครับว่าสื่อต่างประเทศประโคมข่าวว่าเลโอเนลเมสซี่ขอย้ายออกจากบาร์เซโลนาซึ่งสื่อดังก็ออกมาแฉอีกว่าตัวการสำคัญที่ทำให้เลโอเนลเมสซี่ขอย้ายหนีบาร์เซโลนานั้นคือใคร สื่อดังออกมาแฉนะครับตัวการสำคัญนั่นก็คือโรมันคูมันที่ทำให้เลโอเนลเมสซี่ขอชิ่งบาร์เซโลนามีรายงานออกมาแฉนะครับว่าการพูดคุยกันของเลโอเนลเมสซี่กองหน้าซูเปอร์สตาร์ของบาร์เซโลนากับโรนัลคูมันกุนซือคนใหม่ถือเป็นชนวนเหตุให้ดาวเตะอาร์เจนตินาขอย้ายทีม โดยที่นายใหญ่ชาวดัตช์บอกไปว่าเจ้าตัวไม่มีสิทธิพิเศษอะไรอีกแล้วในบาร์ซ่า ตามการรายงานจากโอเล่นะครับซึ่งเป็นสื่อของอาร์เจนตินาเปิดเผยคำพูดของนายใหญ่ชาวดัตช์ในระหว่างการพบกันทำให้ลีโอเนลเมสซี่นะครับตัดสินใจส่งแฟกซ์แจ้งสโมสรเพื่อขอยกเลิกสัญญาในถิ่นแคมป์นูรายงานว่าคูมันนะครับคุยกับเมสซี่ทางโทรศัพท์โดยกล่าวว่าสิทธิพิเศษในทีมของคุณเมสซี่นั้นสิ้นสุดลงแล้วผมจะไม่ยอมผ่อนปลนอะไรอีกแล้วคุณต้องคิดถึงทีมทางด้านอาร์โซสเตสเพสนะครับก็ได้ยืนยันว่าสตาร์ดังอาร์เจนตินาได้ส่งเรื่องขอขึ้นบัญชีย้ายทีมในช่วงสัปดาห์นี้เลยและต้องการให้มันเกิดขึ้นในทันทีโดยดาวเตะวัย 33 ปีนะครับมีเงื่อนไขที่จะได้รับอนุญาตให้ย้ายออกจากทีมได้เมื่อสิ้นสุดในแต่ละฤดูกาลแต่บาร์เซโลนาเตรียมตอบกลับโดยระบุว่าออปชั่นดังกล่าวนั้นหมดอายุไปแล้วในวันที่ 10 มิถุนายน โดยโรนัลด์คูมันนะครับได้รับการแต่งตั้งให้เป็นเทรนเนอร์ยักษ์ใหญ่แห่งแคว้นกาลาโตลุญญาด้วยสัญญา 2 ปีและวิกเตอร์ฟรอนส์ผู้สมัครท้าชิงตำแหน่งประธานคนใหม่ของบาร์เซโลนาเรียกร้องให้มีการเลือกตั้งประธานคนใหม่ถ้าหากโจเซฟมาเรียปาโตเมลส์ไม่ยอมลาออกนะฮะก็เป็นเรื่องวุ่นๆของสโมสรบาร์เซโลนานะฮะ3ดาวรุ่งลิเวอร์พูลควรส่งทีมอื่นยืมตัวเพื่อเก็บเลเวล ปล่อยย้ายเก็บเลเวล เปิดชื่อ3นักเตะดาวรุ่งของลิเวอร์พูลที่ควรย้ายไปเล่นกับทีมอื่นแบบยืมตัวในซีซั่นหน้าเพื่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปก่อนถึงค่อยกลับมาเป็นตัวจริงในอนาคต เจอร์เก้นคล็อปนะครับผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลกำลังนำทัพหงส์แดงลิเวอร์พูลเข้าแคมป์เก็บตัวและอุ่นเครื่องปรีซีซั่นอยู่ประเทศออสเตรียหลังจากที่จะกลับมาฟาดแข่งกับอาร์เซนอลในศึกคอมมูนิตี้ชิลด์ที่สนามเวมบลีย์สเตเดียมในวันเสาร์ที่ 29 สิงหาคมนี้ ในฤดูกาลใหม่นะครับคาดการณ์ว่านักเตะดาวรุ่งอย่างเคอร์ติส โจนส์ ฮาวิเอเลียตน่าจะได้โอกาสลงสนามมากขึ้นแต่หลายรายนะครับที่คงยากจะสอดแทรกขึ้นมานั้นทำให้ควรส่งไปให้กับทีมอื่นยืมตัวเพื่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปก่อน 3 คนหนึ่งนี้นะครับ 1. พอล กาเซลในวัย 19 ปีนะฮะเป็นกองหน้าที่มีศักยภาพแต่โชคร้าย มีอาการบาดเจ็บที่หัวเข่าเมื่อเดือนกรกฎาคมในปี 2019 ทำให้ช่วงที่ผ่านมาต้องอยู่กับลิเวอร์พูลเพื่อรักษาตัวนะครับแต่ในซีซั่น 2020 ถึง 2021 จำเป็นจะต้องได้ลงเล่นให้มากขึ้น โดยในซีซั่น 2017 ถึง 2018 กาเซลถูกดันขึ้นสู่ทีมชุดรุ่นอายุไม่เกิน 18 ปีที่สตีฟ เจอราร์ดคุมทัพแต่การบาดเจ็บทำให้เขาไม่ได้ลงเล่นแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยเท่าไหร่นักก่อนซีซั่นถัดมาจะทำได้ถึง 28 ประตูภายในทีมชุดU18 ปีกาเซลเป็นกองหน้าที่ไม่ได้มีรูปร่างใหญ่โตนะครับแต่มีความฉลาดหลักแหลมในการเคลื่อนที่เพื่อเปิดพื้นที่ว่างและสามารถทำประตูได้ในทุกๆจังหวะ แถมนอกจากเป็นกองหน้าได้แล้วก็ยังยืนเป็นกองกลางได้ด้วยนะครับ 2. ยัสเซอร์ ลาลูชีแบ็กซ้ายชาวอัลจีเรียวัย 19 ปีย้ายจากเลอัสมาอยู่กับลิเวอร์พูลในปี 2017 และได้รับการจับตามองว่าน่าจะเป็นกองหลังที่มีอนาคต อย่างไรก็ตามนะครับลาลูชีก็ยังไม่เคยได้รับโอกาสลงสนามในศึกพรีเมียร์ลีกเลยนอกจากนั้นการย้ายเข้ามาของคอสตัส สมิกลาสแบ็กซ้ายกรีกคงทำให้โอกาสลงเล่นของเขาน้อยลงไปอีกโดยหงแดงควรส่งยัสเซอร์ ลาลูซีไปเล่นให้กับทีมในศึก แชมเปี้ยนชิพสักหนึ่งฤดูกาลเพื่อให้เจ้าตัวได้มีโอกาสลงสนามอย่างต่อเนื่องและเก็บเลเวลเก็บเกี่ยวประสบการณ์ต่อไปนะฮะ 3. เควิน เคเฮเลอร์ ผู้รักษาประตูชาวไอริชในวัย 21 ปีนะครับก็ได้โอกาสลงเฝ้าเสาไปบ้างแล้วในฟุตบอลถ้วยในศึกคาราบาวครับเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาและทำผลงานได้น่าประทับใจเลยทีเดียวอย่างไรก็ตามโอกาสลงเล่นในลีกของเคเฮเลอร์แทบไม่มีเลยเพราะลิเวอร์พูลมีอาริซงเบเกอร์นายทวารทีมชาติบราซิลเป็นมือหนึ่งขณะที่อาเรียนเป็นมือสองดังนั้นหงแดงน่าจะส่ง เคเฮเลอร์นะครับไปเล่นกับทีมอื่นแบบยืมตัวในซีซั่นใหม่เพื่อเรียนรู้การเฝ้าเสาในทุกๆสัปดาห์ ฝากที่แลมเบิร์ตเร้าไนกี้ช่วยดึงเอ็มบัปเป้มาเล่นให้กับลิเวอร์พูล ลิกกี้แลมเบิร์ตนะครับอดีตศูนย์หน้าของหงแดงลิเวอร์พูลยอมรับว่าอยากให้ไนกี้สปอนเซอร์ชุดแข่งเจ้าใหม่ซึ่งล่าสุดช่วยหาทางซื้อคีเลียนเอ็มบัปเป้จากเปแอสเชปารีสแซงต์แชร์แมงมาเสริมทัพเพิ่มอีกราย ผมอยากให้ลิเวอร์พูลซื้อศูนย์หน้าตัวเป้าเก่งๆมาช่วยล่าตะข่ายเพิ่มอีกอย่างน้อยสักหนึ่งคนเพราะเราไม่สามารถใช้งานซาลาห์มาเน่เฟอร์มิโนต่อเนื่องได้ทั้งฤดูกาลอยู่แล้ว ลิกกี้แลมเบิร์ตกล่าวกับท็อปสปอร์ตสำคัญที่สุดแฟนบอลทุกคนมีความใฝ่ฝันว่าจะเห็นทีมรักของพวกเราซื้อนักเตะระดับโลกเข้ามาเสริมทีมในทุกๆฤดูกาลและตอนนี้เราก็มีสปอนเซอร์เป็นสปอนเซอร์หลักก็คือไนกี้ฉะนั้นพวกเขาน่าจะช่วยลิเวอร์พูลได้บ้างไม่ทางไหนก็ทางหนึ่ง ยิ่งดูรายชื่อนักเตะที่ไนกี้สนับสนุนอย่างเป็นทางการก็ยังมีความหวังว่าลิเวอร์พูลจะเซ็นสัญญากับคีเลียนเอ็มบัปเป้หรือไม่ก็คนอื่นๆที่เก่งระดับใกล้เคียงกับเขา ผมเชื่อว่าเราทำได้นะถ้าเอาจริงเอาจัง เจสซี่มาร์ชไม่แปลกใจเจอร์เก้นคล็อปชอบดึงแข้งซัลซ์บวร์กไปเสริมทัพเจสซี่มาร์ชนายใหญ่เรดบูลซัลซ์บวร์กบอกว่าเขาไม่แปลกใจสักเท่าไหร่ที่สโมสรลิเวอร์พูลแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลล่าสุดจะติดใจดึงนักเตะจากทีมเขาไปเสริมทัพอย่างต่อเนื่องตามการรายงานจากโกเดคอม หงแดงเพิ่งเซ็นสัญญากับทาคุมิ มินามิโนะตัวรุกชาวญี่ปุ่นของเรดบูลซัลซ์บวร์กไปร่วมทีมเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาโดยการนั้นนี้พวกเขาก็มีซาดิโอมาเน่และนาบีเกต้าซึ่งเคยค้าแข่งกับยักษ์ใหญ่ออสเตรียมาแล้วอยู่ในทีมก่อนหน้านี้ เจสซี่มาร์ชนะครับกล่าวถึงเรื่องนี้ก่อนที่จบเกมนะฮะลิเวอร์พูลเสมอกับเรดบูลซัลซ์บวร์กไป 2-2 ว่า ผมพูดถึงทีมแมวมองของเราอยู่บ่อยๆ ครั้งนะครับว่ามีวิธีที่ดีที่สุดในการสังหารนักเตะก็คือการคิดถึงลีกหรือสโมสรฟุตบอลที่เล่นบอลคล้ายๆกับเราบางทีนั่นอาจเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในการคิดถึงการหาผู้เล่นดาวรุ่งฝีเท้าดีที่สามารถเล่นเข้าระบบของเราได้ซึ่งโดยพื้นฐานแล้วนั้นนั่นก็คือสิ่งที่เจอร์เก้นคล็อปนำไปใช้และทำให้เขาประสบความสำเร็จในการคุมทีม มีคนเคยถามผมว่ามีนักเตะคนไหนจากอาร์เบไลป์ซิกเลสบูซัลซ์บวร์กบ้างนะครับที่สามารถย้ายไปเล่นกับลิเวอร์พูลได้ในทันทีผมสามารถเลือกนักเตะมา 5 คนของแต่ละทีมที่เล่นให้กับพวกเขาได้เลยโดยไม่ต้องคิดว่ามาจากอะไรฉะนั้นก็เป็นเรื่องของการปรับตัวในการเล่นให้กับ ระบบที่เจอร์เก้นคล็อปตั้งเอาไว้ มันก็คล้ายคลึงกับสิ่งที่ทาคุมิ มินามิโนะกำลังก้าวผ่านในตอนนี้นะครับเขากำลังปรับตัวเพื่อเล่นให้เข้ากับระบบนั้นเจสซี่มาร์คกล่าวทิ้งท้าย อัปเดตอาการบาดเจ็บล่าสุดของเวอร์จิล ฟานไดค์ เจอร์เก้นคล็อปนะครับคลายกังวลใดๆทั้งสิ้นเกี่ยวกับความฟิตของเวอร์จิล ฟานไดค์หลังจากที่เจ้าของเบอร์เสื้อหมายเลข 4 ได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะระหว่างเสมอกับเลสบูซัลซ์บวร์ก 2-2 นะครับเมื่อเกมวันอังคารที่ผ่านมาโดยมีอาการแตกที่คิ้วซ้ายเซนเตอร์แบ็กรายนี้ต้องออกจากสนามตั้งแต่นาทีที่ 55 ที่เรดบูลอารีนาที่เรียนสเปอร์สทำ2ประตูตีเสมอกับทีมหงแดงในช่วงครึ่งหลังแต่เจอร์เก้นคล็อปก็ยืนยันว่าฟันไดส์ไม่น่าจะเจอผลกระทบใดๆทั้งสิ้นดูเหมือนว่าฟันไดส์จะมีแผลฉีกในตอนนี้ครับและก็มีพลาสเตอร์ปิดอยู่ไม่น่าจะมีอะไรมากเกิดขึ้นกับเขาและก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรผู้จัดการทีมกล่าวกับ Liverpool.com ในตอนนี้แน่นอนนะครับว่ามันไม่ดีเลยแต่มันไม่มีปัญหาแต่อย่างใดนะครับโดยฟันไดจะพร้อมลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลอย่างแน่นอนในศึกชิงโลกกับอาร์เซนอลในวันที่ 29 สิงหาคมนี้นะฮะ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับประจำวันที่ 26 สิงหาคมนะครับก็เป็นข่าวเมสซี่แรงมากนะครับณตอนนี้น่าจะเป็นทุกสื่อแล้วนะครับที่ตีออกมานะครับก็ขอย้ายทีมโดยที่ไม่มีค่าตัวนะฮะบาร์เซโลนาจะยอมหรือเปล่าอันนี้ต้องมาติดตามชมกันนะครับ
My head is heavy, let me lay it down. Into your lap, I would love to drown. I need that story I used to hear to run on and to and disappear. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. Your stories, they come from the heart. Glue me together and tear me apart. Your stories, they come from the heart. Glue me together. And tear